วัดประชาเนี่ยตั้งแต่โบราณเนี่ยจริงๆแล้วชื่อวัด บางนกแขวก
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 ดีไหม
บางนกแขวกมันเป็นเลือดชื่อท้องถิ่นในสมัยนั้นที่ยังไม่เจริญ
อืม อ่าฮะ
แต่บังเอิญหลวงปู่พระครู สุนทรโคสิทธิ์
ครับ
หลวงปู่ทองอยู่
อืม
ซึ่งเป็นฐานานุกรมท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช แพรวัดสุทัศน์
อืม
หลวงพ่อแพรวัดสุทัศน์เคยนิมนต์ท่านไปปลุกเสก บังเอิญน่ะ
ครับ
มีวัดต่างอารามเขามาให้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จเนี่ย
อืม
จานแผ่นอักขระยันต์
ครับ
หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จแพรเนี่ย
อืม
ก็เลยนึกถึงว่า ท่านอยู่ข้างหน้า
อืม
เพราะมาเฝ้าเจ้าประคุณสมเด็จ
ครับ
มากราบคารวะ
ครับ
ก็เอาโยนแผ่น
อืม
ท่านพระครู
ครับ
ช่วยทำแผ่นหน่อยจานแผ่นให้หน่อย
ครับ
หลังจากที่หลวงพ่อทองอยู่หลวงปู่ทองอยู่เนี่ยจานแผ่นอักขระเลขยันต์แล้วเนี่ย
ครับ
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยท่านเป็นถึงสมเด็จพระสังฆราช
อืม
ท่านเอามาตรวจทานดูแล้ว
อืม
แม้แต่ยันเนี่ยเจ้าพระคุณสมเด็จท่านจับดูเนี่ยท่านรู้เลยว่ามันเกิดพิศวง
อืม
อักขระยันเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์และอักขระไม่มีตกแม้พยัญชนะสักตัวหนึ่ง
โอ้
ท่านจึงยกย่องหลวงปู่ทองอยู่เนี่ย
อืม
เป็นพระที่ปีชาฉลาดแล้วสามารถนาตำรับตำราอักขระเลขยันเนี่ยไม่ตก
ครับ
แล้วก็มีพลังเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยวัดสุทัศน์เนี่ยท่านสัมผัสได้
อืม อืม
ท่านจึงชอบใจหลวงปู่ทองอยู่
ครับ
หลวงปู่ทองอยู่ก็เลยตั้งให้เป็นพระครูสุนทรโคสิทธิ์คือพระครูคู่สวด
ครับ
ฐานานุกรมในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์หลวงปู่ทองอยู่เนี่ยนะ
อืม ครับ
มีมาวันหนึ่งก็มีหลานชาย
ครับ
มีหลานชายอยู่คนหนึ่ง
ครับ
บวชเณรตั้งแต่เล็ก
ครับ
<coughs> ชื่อว่าเด็กชายคลี่
อืม
นามสกุลสิริสวัสดิ์
ครับ
นะก็บวชเณร มาอยู่กับหลวงปู่ที่วัดเนี่ย หลวงปู่ทองอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นอะไรที่เลิศในพระคาถาอาคมต่างๆแม้แต่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนี่ย
อืม อืม
ใครจะไปหาท่านก็ตามที
อืม
นะ
ครับ
ถามว่ามาจากไหนบอกมาจากวัดประชาบางนกแขวก
อืม
มาจากวัดบางนกแขวก
ครับ
ก็จะมาทำไมล่ะที่นั่นมันมีของดีอยู่แล้วท่านอยู่นั่นนะ
อืม
เก่งกว่าฉันได้อีก
ครับ ครับ
นะ
อืม
ไม่ต้องกลับไปเลยเอาไปหาท่านอยู่ให้ท่านลงอักขระเลขยันต์จะขอตะกรุดขอเหรียญไปหาหลวงพ่อทองอยู่
อืม
มาวันหนึ่งหลวงพ่อทองอยู่ชราภาพ
ครับ
ก็ส่งหลานชายคือหลวงปู่คลี่
อืม
อดีตเจ้าอาวาสวัดประชาอดีตเจ้าคณะตำบล
อืม อืม
พระอุปัชฌายะ
ครับ
นะ วัดประชาโคสิตารามสมัยนั้นเป็นเณร
ครับ
ส่งไปเรียนที่วัดระฆังโคสิตาราม
โอ้นะฮะไปที่วัดระฆังเลย
ส่งไปเรียน ส่งไปอยู่วัดระฆังเลย
อ๋อ
หลวงปู่ก็เรียนสู้อยู่ประมาณ3 ปี
อืม
สู้อยู่3 ปีสอบบาลี
ครับ ครับ
แปลไม่ผ่าน
อ่ะ อืม
หลวงปู่แปลไม่ผ่าน
ครับ
จำเป็นจะต้องกลับวัดประชาสิ
อืม
แต่ในสมัยนั้นน่ะเขาชื่อว่าวัดบางนกแขวก
ครับ
หลวงปู่ทองอยู่แกก็นึกถึงขึ้นได้ว่า หลานชายไปอยู่วัดประชาโคสิตารามวัดวาอารามก็ชำรุดทรุดโทรม
อืม
ท่านก็จัดการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในอารามวัดประชาโคสิตารามแห่งนี้
ครับ
ขึ้นใหม่
อืม
แล้วก็ขอ พระราชทานนามวัดใหม่
ครับ
นะโดยคณะสงฆ์ใน มหาเถรสมาคมก็เลยอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อใหม่
ครับ อืม
ก็นึกในใจว่าหลานชายไปเรียนอยู่วัดระฆังโคสิตาราม
ครับ ครับ
ก็อยากจะเปลี่ยนนามใหม่จากวัดบางนกแขวกเนี่ย นะให้มันดูดีหน่อยก็เลยไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรว่าก็ใช้ว่าวัดประชา วัดประชาคือประชาชน
ประชาชน
ประชาชน
อืม
นะวัดอยู่ตั้งอยู่ในเขตของประชาชน
ครับ อืม
คำว่าอารามก็คือที่
ครับ
นะอารามก็คือที่
อืม ครับ
อยู่ที่อาศัยที่พักพิง
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนนามของวัดใหม่วันนั้นจนวันนี้จากวัดบางนกแขวก กลายมาเป็นวัดประชาโคสิตาราม
โอ้ที่ว่ามีความผูกพันกับวัดระฆังอะนะ
ครับเพราะหลวงปู่ไปเรียนอยู่3 ปี
โอ้
หลวงปู่ไปศึกษาอยู่
ฮะ ครับ
และหลวงปู่ทองอยู่นี่ท่านก็เป็นศิษย์นะของเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชแพรด้วย
อืมพระสังฆราชแพรนี้อยู่วัดสุทัศน์
ก็ วัดสุทัศน์
อืม
ก็เลยไปมาหาสู่เข้ากรุงเทพบ่อยวัดประชาวัดสุทัศน์วัดระฆังไปดูหลาน
อืม
ว่าหลานเรียนไปถึงไหนแล้ว
ครับ
นาปรากฏผลแล้วก็ไปเยี่ยมหลาน
ครับ
ก็ไปศรัทธาในเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี
โอ้
ก็เลยตั้งสัตยาธิษฐานขอใช้นามนี้ว่าเป็นวัดประชาโคสิตาราม
ครับ ครับ อืม
มาจนทุกวันนี้
โอ้นะฮะเนาะที่ใครๆเขาบอกว่ามีความผูกพันกับวัดระฆังตรงเนี้ยนะ
หลวงปู่ มีความ หลวงปู่ไปอยู่ที่วัดระฆัง
อืม
หลวงปู่คลี่นะ
ครับ
เป็นหลานชายหลวงปู่ทองอยู่นะ
อืม
ไปอยู่วัดระฆัง3 ปี
อืม
365 วัน3 ปีกี่วันนะ
อืม
ก็ไปมาหาสู่ไปมาหาสู่เนี่ยก็รู้จักพระเถระรู้จักเจ้าวาดวัดระฆัง
ครับ อืม ครับ
ก็นำหลานเนี่ยไปฝาก
อืม
ให้เล่าเรียนบาลี
ครับ
แต่หลวงปู่แปลไม่จบ
อืม
ก็จำเป็นต้องกลับวัด
ครับ
กลับมาอยู่
อืม
จนยติเป็นพระ
ครับ
อยู่ยติเป็นพระ เสร็จสับแล้วจนหมดบุญหลวงปู่ทองอยู่
อืม
หลวงปู่คลี่ก็ขึ้นเป็นเจ้าวาดแทน
อ๋อ
ต่อจาก หลวงลุง
อืม ครับ
ต่อจากหลวงลุงหลวงปู่ทองอยู่เป็นหลวงลุง
หลวงลุง
หลวงลุงของหลวงปู่คลี่
อ่าฮะอ๋อก็ต่อจากหลวงลุงนะ
ครับต่อจากหลวงลุง
ครับ
ก็หลวงพ่อทองอยู่ก็หมายมั่นปั้นมือไว้จะให้หลานชายคนนี้ขึ้น
อืม
นะดูแลวัดเป็นสมภารเจ้าวัดสืบต่อจากแกหลังจากการมรณภาพของหลวงปู่แล้ว
ครับ
หลวงปู่คลี่ก็ทำศพปลงศพหลวงปู่ทองอยู่เสร็จสับแล้ว
ครับ
คณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงครามก็เลย ยกท่านขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสคือเอามาปกครองดูแลวัดประชาโฆสิตาราม
อืม
จนถึงจบจนทุกวันนี้
ช่วงตอนหลวงปู่คลี่ดังๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเกจิร่วมสมัยอ่ะพอจะ
ที่ลำดับได้นะ
ที่ลำดับได้ นอกจากหลวงปู่เนื่อง
มีหลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีแต่หลวงปู่เนื่องนะอายุน้อยกว่า
อืม อ๋อ
หลวงพ่อคลี่
ครับ
หลวงพ่อปึก
อืม
พระครูสมุทรวิริยาภรณ์วัดสวนหลวง
วัดสวนหลวง
อายุมากกว่าเพื่อน
โอ้มากกว่าเพื่อน
มากกว่าหลวงพ่อคลี่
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 เออ
ในยุคนั้นก็มีหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
โอ
พ่อสุดวัดกาหลงอายุมากกว่าหลวงพ่อคลี่
้ อาจารย์ตีใหญ่เนี่ยนะ
อาจารย์ตีใหญ่นะพระครู
โอ้ อืม
สมุทรธรรมสุนทรนั่นแหละหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
ทำมันอ่า อ่าฮะ
แล้วก็มีพระครูประดิษฐ์นวการ
อ่าฮะ
พระครูประดิษฐ์นวการก็หลวงพ่อวัดวังมะนาว
ครับ
หลวงปู่บุญ
โอบุญ
พระครูสุธรรมลักษณ์
อืม
ก็คือหลวงพ่อลักษณ์วัดน้อยแสงจันทร์
ครับ
นะในยุคเดียวกัน
อืม
นะหลวงพ่อหยอดนี่ยังทีหลังหลวงพ่อเก๋ทีหลัง
ทีหลัง
ทีหลัง
อืม
หลังจากหลวงพ่อเนื่องลงแล้วมรณภาพลง
ครับ ครับ
หลวงพ่อคลี่มรณภาพลงหลวงปู่เก๋วัดแม่น้ำหลวงพ่อหยอดก็ขึ้นมา
อืม ขึ้นมา
เป็นตามลำดับ
อ๋อเป็นตามลำดับ
เป็นตามลำดับ
อืมฮะ
นะหลวงพ่อหยอดนั่นเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่ใจวัดเสด็จ
ครับ
นะส่วนหลวง พ่อเก๋นั่นเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โตวัดคู
โอ
วัด้คูธรรมสถิตเนี่ย
โหนี่ดังๆทั้งนั้นเลยนะ
ดังๆทั้งนั้นเลยหลวงปู่โตก็เก่งวัดคูเนี่ย
อ่าฮะฮะ
เก่ง
โอ้
นะ
โอ้
อาตมาภาพก็ มาเป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงพ่อจันทร์
อ่า
หลวงพ่อจันทร์นี่หลังจากหลวงปู่คลี่มรณภาพแล้วก็รับมาเป็นเจ้าวาดได้27
ครับ
ปี
หลวงพ่อจันทร์เนี่ยเป็น
พ่อจันทร์พระอธิการอุทัยอิสรธรรมโมเนี่ย
27 ปี
27 ปี
โอ้
แล้วก็มรณภาพลงแล้วจึงมาถึงผม
โอ้
นะผมก็อยู่ไม่จะอยู่เท่าที่อยู่ได้
ฮะ อืมอืมฮะฮะ
นะ ทีนี้วัดวาอารามในวัดประชาเนี่ยมันเสื่อมโทรมอาจารย์
ครับ อืม
มันเสื่อมโทรมจะทำยังไง
อืม
การเป็นเจ้าอาวาสเป็นสมภารเนี่ยอาตมาภาพจึงออกตัวก่อนนะโยมนะอย่าดราม่านะ
ครับ ครับ
ท่านใดคนใดท่านใดที่ชมขอใช้ด้วยสติปัญญาว่าอาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบเนี่ย นะขึ้นมาตรงเนี้ยมาพูดเนี่ยให้ญาติโยมฟังเนี่ย จะทำยังไงโยม
อืม
จะทำยังไงจะหาเงินตรงไหนที่เอามาสร้างวัด
ครับ
อาตมาภาพก็จุดธูปเทียนบอกหลวงปู่คลี่
อืมฮึ
ว่า ลูกจะสร้างเบี้ยแก้
ครับ
นะลูกจะสร้างเบี้ยแก้
อืม
นะ ก็ไปหาตำรับตำรามาไปดูชนวนมวลสาร
อืม
สะสมไว้ประมาณเกือบ20 ปี
ครับ
อาตมาก็ดูเลยว่าในเบี้ยแก้เนี่ยที่วัดเขาทำกันเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรบ้าง
อืม
ขอโทษนะไม่ได้พาดพิงว่าหรือว่าตำหนิวัดไหนวัดใดนะ
ครับ
อาตมาจึงบอกว่าญาติโยมที่นำเบี้ยแก้ไปใช้เนี่ยในสิ่งสำคัญในนั้นน่ะในยาจินดามณีเนี่ย
อืมฮึ ครับ ครับ
มันต้องมีเขี้ยวกำจัดงากระจายพายกระเด็นเขี้ยวหมูตันฟันเสือโพงขี้ชะมดเช็ด
อืม
มีน้ำผึ้งมีมะเขือคืน
ครับ
แล้วก็มียาลมยาหอม 108 แล้วก็ต้องมีผงพระเวทพระมนต์คือผง
อืม
โสรส
อืม
ผงยันตีนิสิงเห
ครับ
ผงปัทมัง